มาดูการพลิกฟื้นวงการบาสของประเทศไทยกันบ้างนะครับ ทาง Vampire Basket Academy ได้จัดการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชน ในวันเด็กแห่งชาตินี้ มีเด็กๆ และผู้ปกครองมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยครับ Vampire Basket Academy จัดการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนรับปี 2026 นะครับ กับรายการ Baller Kids Challenge 5 on 5 2026 ศึกบาสเกตบอลเยาวชนที่ออกแบบมาให้ทุกทีมมีโอกาสได้ลงสนามจริง พัฒนาฝีมือ เก็บประสบการณ์กันอย่างเต็มที่ แล้วก็สร้างเวทีให้เด็กๆ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เช่นกัน ภายในงานบรรยากาศการแข่งขันสนุกสนานนะครับ มีน้องๆ นักบาสบรรดาโค้ชและผู้ปกครองมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยทางโมโนแม็กซ์และผู้สนับสนุนมีน้ำมีขนมมาแจกเด็กๆ น้องๆ นักกีฬา รวมถึงมีเกมชูตบาสฝึกฝีมือ ที่ทางโมโนแม็กซ์เตรียมมาให้น้องๆ ได้เล่นผ่อนคลายก่อนลงสนามจริงด้วย ส่วนวันพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันบาสเกตบอล 3 on 3 Winter Tournament 2026 นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอน 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ผู้ที่สนใจสามารถเช็คโปรแกรมแล้วก็ติดตามรายละเอียดการแข่งขันได้ทาง Facebook Vampire Basket Academy ครับ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคมนี้ตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง mono29 และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าวโมโน